โอ้ปุ่นทางในดอกนึง
นี่ ไห้ไห้โอ้นั่นนั่นดิโอ้ย
นั่นดิ โอ้ยสามสาม
สามหูจุ๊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 
สามสามสามโอ้
เฮ้ยเรื่องสาม
ยสี่ข้างในข้างในนี่ปุ่นสี่มองไม่มองไม่มองมือมองมือมองมือ
ตอนนี้ดิ นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่ง
ปุ่นทางหน้ามองไม่ดีๆอยู่มองมือมองนึงนั่น เออนั่นละนั่นละ
นี่โอ้ย
เห็นบ่เออสี่พี่น้อง้
โอ้ยเห็น โอ ย อืมเห็นบ่
สี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ วันนี้พาพี่น้องเขาโคเขาปลา มา มาลุ่นเฮ็ดน้ำกันค่ะพี่น้องมาจอบเบิ้งบ่ได้มาหลายมือล่ะ เฮ้ย ของหนักรับรองแหงมัน
ครับสวัสดีครับมา เอา
พี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระบอกชีวิตโอ้
เออบังบังบัง บังใบไม้นั่นละอุ้ย
ดอกงามคักเนาะ
ดอกแรกแหกมัน
ของวันนี้
แมน
สวยจ้ะ
พี่น้องเขาสู่มือก็ยังออกอยู่พี่น้อง ว้า
อืมโอ้ อะพอได้จับได้ป้ายก็มีแหง
แมน
ไปลุ้นกันเบิงว่ามื้อนี้สิมาหยังแหน่เนาะ
เดี๋ยวจักดอกแมน เดี๋ยวพ่อแกงพ่อออมบ่
<laughs> ลุ้นว่าได้จักดอก จ้ะ ไป
เออมันนี่สีเงียบๆเนาะ
<laughs>
<laughs>
มองได้กันเงียบเบิดนั่นล่ะ จะเอเบบี
ผึ้งเหลืองครับพี่น้องแมน
เห็ดเหลืองก็ออก
แต่ดอกบัวเหลือง
ก็เหลืองเหลืองมนมนล่ะเว้ย
แมน
แต่ดอกงามดีเนาะ
ปีที่แล้วนี่ดอกจัดจานกว่านี้สีเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นนี่เพิ่นแหลงเนาะเพิ่นเลยมนอุ้ยงามอยู่เด้อนี่
โอ้ แมน
นั่นเห็นบ่
พออีกแล้วครับ พออีกแล้วดอกเป็นจะไหนดอก สวยบ่ กำลังงามเหรอ
เฮ็ดผึ้งเหลืองเลย
ไหนโอ้เห็ดผึ้งเหลือง
เฮ็ดผึ้งเหลือง
นึกว่าเห็ด
เฮ็ดผึ้งขมิ้น
โอ้นี่ดิพี่น้อง
เนี่ย นี่จ้ะเหลืองขมิ้นเห็นบ่
อันอันใบใบเพิ่นนี่สิออกแหล่ๆข้ามๆ
คำขาม
ว้าว่าดอกไงครับพี่น้องมัน
เพราะว่ามีคนเห็นเสยเลย
นะ
<laughs>
ไหน
มีคนซอง
โอ้ยนี่พี่น้อง
เหลือเพิ่น
โอ้ยมากับเป็ดตาบ่เห็น ดอกเป็นดำครับนี่
นี่จ้ะ
อืม
มันหยาเลย
หมานแล้วพี่น้องได้สองดอกแล้ว เห็ดตับเต่า
ดอกอันนั้นก็ ก็ได้มาแล้วเนาะ
เมียน
ยังเกาะ
เหลือง
นี่จ้ะ ดี
มามีหัวเทศขมบ่นี่มา ดอกมันใหญ่อีกแล้วพี่น้อง เนียนนี่
โอ้ยดอกบ่ยางงาม มาอยู่จะได้ผู้เดียว
<laughs>
ป้า
มึง โอ้ยงามแฮงเนาะ
อืม อืม แม่นเปิดเลย
จึงได้มีดอกเดียว
<laughs>
บ่จับกลุ่มจับก่อนเนี่ยบ่
เป็นเงาก็ยังไข่ได้เนาะ
เนียน
เป็นเงาก็เสียให้
ผมคนพี่น้อง
กำลังขึ้นดอกงามอยู่เด้อล่ะ ตะปุตะปิฮะ เบิ่ง
มื้อนี้คนบ่เขาครับพี่น้อง
<laughs> มีซีรีส์เนาะ
<laughs> มิดซีรี นี่ กำลังตูมเลยนี่
อืม ตุกตุก
ยางมาวังหัน คือบ่เห็น ใส่ดอกป๊าด โอ้ย
เอา คำหนึ่งพอดี
โอ้ย
เห็นแล้วคนมาให้เอาเลยสัน
เนียน
คนบ่ใหญ่
จับนี่บ่เห็นน้ำดอกนี่ โอ
<laughs>
้
กำลังคำหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยหมุดไปจังสี่แล้วพี่น้องอุ้ย ดอกนี้สวยอีกแล้วพี่น้อง
ดอกยางงาม ดอกยางงาม
นี่
รถเข้ามาหาป่าบ่
จัก อาจจะใช่
นี่ กล่องคือจังเป็น
เอาเก็บ
บ่ค่อยอันนี้เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นว่าลีลา
ลีลาอยู่แล้วแหละมันหน่อย
<laughs>
<laughs> เว้ย
เอา
แกนตัวละ ว้าย แม่นแท้ๆเด้ออุ้ย โอ้ยเพิ่นออกในหาดเก่าตัวละ หาดเพิ่นเนี่ย
คนเขาคนออกครับแต่ละมือ ไห้ อุ้ยยางไก่มานี่เอง โอ้ยน่ะ เห็ดผึ่งเหลือง
ผึ้งเหลืองจ้ะ ผึ้งเหลืองกำลังออกเนาะ
เนียนกำลังพึ่งพึ่งเห็น
แม่นผลสับคือสิคือสิผึบเนาะค่ะแม่นผลสับ
โอ้ยออกออกหมูใหญ่ขึ้นกันเลย
อือ ผลบ่สับ
พูดออกมานี่อีกแล้วว่า คือจังบ่เห็น
เจ้ายามใดเจ้าสิพอ้
โอ ยบ่ทันพอเห็ดอยู่พี่น้องอุ้ยดอกบักงามเลย
เอ้ยดอกบักงามหนึ่ง มา
โอ้ยไก่ดอกนี่ไปได้จังได๋ ป๊าด
บ่จับเนาะกล่องเนาะ
โอ้ เอา
อุ้ยสวยงามพี่น้องนี่
โอ้ย
เราออกหมดเลย
ดีอยู่มื้อนี้พี่น้องบ่เขาเฮาก็สิหมาน
อืม ดมอีกแล้ว
<laughs> ดมอีกแล้ว กินเลยไม่ยังล่ะ
บ่ ก็มุดมากก็เห็นเนี่ยอยู่เด้อล่ะเนาะ
เมียน
แต่ก็ได้
หมู่บ้านพี่น้องเพิ่นก็มาหา
แม่นจ้ะ ก็มาหาเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนอยู่
เมียน มาเมิด
แล้วแต่หมานไผหมานมัน
เด็กหน่อยก็ยังมาพี่น้อง ห้ามไผบ่ได้ดอก <laughs> ต่างคนต่างอยากเก็บ
คนต่างหากิน
เมียน ฝากไว้ให้คิด <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ ไปหาตัวแล้วฮะ ได้อีก เฮ็ดชนิดนี้ก็เลี้ยวยากเนี่ย จ้องจนเจ็บตาล่ะ มาอยู่แบบนี้อีกแล้วพี่น้อง
นี่ค่ะอ้ายเฮาคือจะได้จังบ่เห็นเห็ดเนาะ อุ้ยดอก
บ่ทันเห็นเห็ดในเขาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ปุ่นทางไหนดอกนึง
ดอกนี้ ไห้ไห้โอ้นั่นนั่นดิอุ้ย
นั่นดิ โอ้ยสามสาม
สามหูจุ๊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 
สามสามสามอุ้ย
เออเรื่องสามเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยค่ะ
ค่อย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  เอาเอา
ค่ะค่ะค่ะ
อุ้ยสี่สี่ข้างในข้างในนี่
เฮ้
ปุ่นสี่มองไม่มองไม่มองมือมองมือมองมือ
ตอนนี้ดิ นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่ง
ปุ่นทางหน้ามองไม่ดีๆอยู่มองมือมองนึงนั่น เออนั่นละนั่นละ
นี่อุ้ย
เห็นบ่เออสี่พี่น้อง้
อุ้ยเห็น อุ ย นี่เห็นบ่
สี่สี่สี่เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ก่อนเด้อ ก่อน
เก็บ ออกดีๆเว้ยนี่พัดได้พ่อ ไอพ่อมันเลยได้ดันสี่สาม
เฮ้ยอายพ่อมาพ่อของเขายังสิมาว่าพ่ออยู่ โอ้ย อุ้ยดอกงามค่ะเลย
งามงามงาม
ป๊า
กำลังสวยเลยจ้า
ด มือน้ำจ้ะพี่น้อง
มือมัน
วันนี้ที่สิบเก้าเด้อจ้ะสิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
แมน หกสิบแปด พี่น้อง
มาไกลๆเด้ออ้าย
เอา เลยเก็บี่
น ตัวนี้เห็นแล้วเลยเนาะสูนแล้วไหม
เห็นแล้วเอาเลย
คือสิบ่ไง
อุ้ยไม่ไม่ไม่เอาออก ไม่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 นี่
ไม่ใส่
เอา
โอ้ย
เก็บ หมานเรียงสี่ อุ้ย มึงดอก
ตัวนี้ยังไง
โอ้ย เกือบตายไปแล้วพี่น้อง
โอ้ ย
มืออื่นสิเซ็ตไผน้องกันบ่เห็นนี่
<laughs>
<laughs> เป็นดอกนึงครับ อ้าว
เออ
เฮ้ย
หมานโอ้ย
หมุนออกมา อย่าลงมีดเด้อ
มันปวด
<laughs> อาดหมูเดียว พอเป็นหมูสิแค่เนี้ยมาเห็ดของเฮา
โอ้พอแก่แล้วจ้ะพี่น้อง
พอแกงแล้วสับนี่กับหมานสุดๆแล้วพี่น้อง
นะ
เอาตาดีๆหามึง ย่างใกล้ไปหลอบหนึ่งครับพี่น้องมองนี่ ฮะ เห็นบ่ มีอยู่เหรอ นั่น ไหน
กำลังออกแต่ต้นนี้บ่ใหญ่ดอก
ฮะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
มายัง
อุ้ยอุ้ย
มายัง
อุ้ยมันคา
เอา
เอา ซ้ำนั่นละ
ก็สิเก็บเลยนั่นแหละ คล้ายๆเห็ดผึ้งเหลืองเนาะ เห็ดตับเต่าหน่อยตัวนี้
เนียน โอ้อีกแล้วครับ ตูมเลยตัวนี้ เนียนกำลังตูมกำลังขุดออกจากขี้ดิน
นี่บ่เหยียบ
อุ้ยพออยู่บ่โอ้บ่เท่ากู
เนี่ยว้ย
โอ้แมน
คนก็เสดือดเมิด
เลี้ยวไปผัดแมนใบไม้พี่น้อง
ดอกหน่อยเนาะเพิ่น แห้ง
แมนฝนบ่ตก ไปมาหาเมืองเฮ็ดขอนครับสิพ่อบ่
ไปจ้ะ
ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกัน ออกบ่ อุ้ยออกอยู่ว่ะนั่น อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยออกบ่อย่างสูง
มันออกมันกระด่างเลย
จดแข็งเหมือนเหรอ <laughs> ข้างล่างเพิ่นบ่ออก
ทุกลงก็บ่ลง้
อุ ยพี่น้องบักอย่างหลาย อุ้น
ทุกลงก็บ่ลงเนาะ
แต่ว่าเพิ่น
มันติดจังไดบุ
แก่แล้วแหละ ขำงาพอดี บ่ได้บ่ได้ หลายเติบได้ลาบเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ <laughs>
ตัวนี้คืออันที่เฮาเอาบ่ถึงถูกเนาะ
เนียน
แต่มัน
ไป คุณลงไปข้างล่างมึง
ย่ำให้มันหล่นลงเลยบ่
ฮะ มันบ่ลง
มันลงว่านี่มันชัดอยู่นะ
มันจิหล่มมาใส่เจ้าของ <laughs> มาหอเทือนละนับเบิ่งได้จักดอกครับ
นับเด้อ ก็ได้พ่อแกงแกงไงอยู่เด้อนี่
เมียน
เออใส่ผักใส่หญ้า คืออยู่แล้วเลี้ยงแล้วง่ายอยู่ดอกจ้า
เห็ดหน้าแรง
เนียน ดอกก็เริ่มแห้งเนาะ เริ่มหน่อยลงล่ะ เพราะว่าฝนบ่ซ้ำ พอได้กินได้ยากอยู่จ้ะพี่น้อง
ไหนนู่น
อีนู่นสองโต
<laughs> อีนู่น
มันโมแมนอีนู่นไอ้นู่นปลานั่นเป็นอีนู่นนี่
เนาะ
อืมลงหูมีแต่อีนู่นอันนี้นี่
ไหน
ไข่เต็มท้องเสียเพื่อกันหักโตเพิ่นหน่อยเนาะ
แม่น
ไป ไปหาเห็ดขอนกับบ่เห็น
เห็นอยู่
ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะจ้ะ
เห็นอยู่เพิ่นแก่ศาลาก่อน <laughs>
มันทันออกไหมตอนนั้นมันออกแต่ปีที่แล้วนะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามารับชมกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมานซ้ำนี่ละมื้อนี้ได้แกงหนึ่ง
เมียน